เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าข้าวกล่องวันนี้เป็นอะไรนะคะ แอนแอนแอน ว้าวน่าทานมากเลยอ่ะเป็นหมูนะคะ เป็นหมูคล้ายๆหมูรวนนะคะ ก็ยังไงก็เพื่อนๆก็มาคอยติดตามความสนุกในคลิปได้เลยครับ วันนี้มีคลิปเกี่ยวกับ สัมภาษณ์จริงกับแรงงานจริงนะครับ มาดูเลยครับ สวัสดีครับพบกับปัญญาเช่นเคยครับ วันนี้ตอนเช้าค่อนข้างอากาศค่อนข้างหนาวมากๆ แล้วก็เย็นมากๆ พร้อมกับฝนตกด้วยนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ แรงงานเขาก็หยุดกันนะฮะ สวัสดีค่ะ วันนี้แรงงานเขาหยุดกันเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์แล้วก็จะมีการอบรม safety ช่วงเวลา8โมงเช้านะคะ
ไลฟ์สดอีกแล้ว
อ้าวป๋านี่เราเจอคนหล่อที่สุดในที่นี่ละ
ไลฟ์สดอีกแล้ว
คนนี้หล่อมากหล่อที่สุดที่นี่เลยนะ
ใช่เปล่า
<laughs> วันนี้สบายไม่ต้องทำงาน
ครับผม
ก็เก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ เพราะว่าฝนตกมากคุณดูสิ เนี่ยตกทั้งคืนเลย ข้างนอกก็คาดว่าจะตกอีกทั้งวันนะครับ นี่มืดตึบมาเลยตั้งแต่เมื่อวานละ ตกแบบเนี้ย
ตกเป็นเมื่อตรง
ขออีกที ขออีกที <laughs> เผื่อญาติพี่น้องเห็นนะเนี่ย วันทำงานเป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับตีแบบ ตลอดครับหมดวัน
ก็ดีเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เหนื่อยมาก
ครับผม เมื่อยในเมื่อยอยู่ครับ
เออ <laughs> นี่คือเสียงสัมภาษณ์จากคนที่ทำงานจริงนะครับ ก็งานก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็แบบ ก็ทั้งวันน่ะ ก็ทำงานแต่ว่ามันก็ไม่เหนื่อยเหมือนโรงงานนะ เทียบกันนะโรงงานนี่ก็คือยืนทั้งวันนะครับ ยืนแล้วก็ทำงานเป็นแบบว่า pattern ที่เขาให้มานะฮะ แต่งานก่อสร้างหรืองานอะไรต่างๆ เนี่ย มันก็จะประมาณว่า ไม่เร่งรีบหรือว่าเป็นการพักในตัว พี่ใส่หมวกทำไมครับ
อ๋อตากผ้าขึ้นข้างบน
ปัญญาบอกแล้วเมื่อคืนเนาะให้เก็บเพราะฝนมันตกทั้งคืน วันนี้ด้วย ตากชั้นสองสิ
เพราะเอากันแหละฝนแรงไงก็เลยกลัวเป็นไข้ไม่สบาย
ไม่เป็นไรหรอกไปออกให้ดูเนี่ย
แรงป่ะ
<laughs>
ตกได้ตกดีแท้
มันเป็นหน้าฝนเหรอใช่ไหม
พายุเข้าด้วยแหละ
พายุตองกาเหรอ
หน้าหนาวแต่ว่าพายุเข้าเอางั้นดีกว่า
อ๋อคือไม่ใช่หน้าปกติใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อครับ
พายุเข้า อาทิตย์หนึ่ง
พี่บอกครับพี่
นึกว่าเสียงอีการ้อง <laughs> ไปก่อน
วันนี้อบรมกี่โมงนะวันเนี้ย
8 โมงครับ
8 โมงครับ ตามนั้นนะ <laughs> ไปเอาข้าวกินแล้วก็รอซะ โอ้ยไหวสัญญาไว้เอาไว้
นี่พี่เขาเก็บตักเก็บเสื้อผ้านะคะ เพราะมันเปียกฝน ไปทำราวข้างชั้นสองอะพี่แล้วก็ตากเขาทำกันอะ ฝนมันก็ไม่ได้ตกแรงมากนะคะ มันก็ตกแบบ แบบ
คนในห้องก็ขอเบอร์หน่อย
ใครอ่ะเอาเบอร์ไทยเบอร์ไต้หวันบอกมาเลย
เบอร์ไต้หวัน
เบอร์ไต้หวันไม่ได้ใช้นะ
เบอร์รอบเอวอะรอบเอวอะ
รอบเอวก็คือ28
28นี่เขาขอเบอร์
รอบเอวปัญญาคือ28นะครับ
น้อยเองยังมาบอกคนอื่นอีก
ว้า
<laughs>
จริงดิจริงดิจริงดิ
หุยห้องนี้กับข้าวพร้อมเลยอ่ะ
อย่าลงไปมันน่าเกลียดจริงๆอ่ะพี่ที่อะไรนะที่บ้านร้านมาเอาข้าวมาเนี่ยถ้าปั๊บเดียวเกมกันเลยนี่ไงคนนี้ไง
อะไรนะ
พี่ที่บ้านร้านค่ะมาเอาข้าวกลางวันกันได้แล้วค่ะเกมไม่วันนั้นก็เกม
ไม่ใช่
เช็คพี่เถอะ
เกมเพราะว่าเขาจุดไฟกันข้างหน้าจ้ะไม่เกี่ยวกับข้างหลัง
แล้วเขาไปมาข้างหลัง
เขาเห็นคนจุดไฟข้างหน้าเขาก็เดินไล่ไปตามกลมคำตามวงจ้ะ
เรียบร้อย
เออ
เรียบร้อยเลยเกมเลย
เขาไม่ได้มาดูของปัญญาหรอกเขาไม่รู้จักปัญญา
ไม่ใช่นั่นด้ามนู้นนะด้
ไม่มีใครมีของปัญญานั้นแหละ
ามใหญ่มีดิรายกลุ่ม
ไม่ใช่ไลน์กลุ่มปัญญาไม่ได้ลงไลน์กลุ่มปัญญาลง YouTube
วันนั้นอ่ะ
ไม่ได้ลงเขาไม่มีอะไรนั้น Facebook นะ เขาไม่มี YouTube ของปัญญาหรอก <laughs>
เกมเลย
วันนี้ไงวันนี้ตั้งไม่ได้เพราะฝนตก
วันนี้อบรม
โอ
safety
8 ชั่วโมงใช่ไหม6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงเลยเหรอ
ไม่รู้
ไหวไหมเนี่ย อบรมคนแล้วก่อนเขาอบรมแล้วเขาเล่าอะไรบ้างฮะ
ก็เล่าเกี่ยวกับความปลอดภัยของเรานี่แหละ
แล้วเล่าเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง
น่าเบื่อ
<laughs> นี่คือเสียงจริง
แต่ได้เงิน
ได้เหรอ
ขอให้
คนบางคนบอกไม่ได้คนนั้นบอกไม่ได้บอกว่าเขาบอกแล้วไม่ได้
เอา
แต่บางคนบอกได้อันนี้ก็ไม่รู้นะปัญญา 50-50
เขาบอก บางคนบอกได้โอทีเป็นโอ
เป็นโอ
6 ชั่วโมง มันไม่ได้เงินสดใช่ได้เป็นโอ6ชั่วโมง
ใช่ไหม แล้วอย่างนี้ปัญญาได้โอไหม
ถ้าเข้ารวมก็ได้ถ้าไม่เข้าก็ไม่ได้
เออก็ได้เนาะ2 ชั่วโมงแรกก็140 3 4 5 6อีก4 ชั่วโมงหลังก็170
มันให้แต่คนทำงานไม่ใช่เหรอไอ้พวกครัวเขาไม่ให้นี่
ไม่รู้ยังไม่รู้เหมือนกันปัญญาเดาไว้ก่อน
พวกครัวที่โอดีกว่าเราอีก
ไม่หมายถึงวันเนี้ยมันไม่ได้อบนี่
วันนี้ วันนี้ไม่รู้วันนี้ถ้าเกิดเขาไม่เข้าก็ไม่ต้อง
ถ้าได้เข้าก็ได้เหรอ
ไม่รู้
แต่ปัญญาถามล่ามแล้วบอกว่าต้องมาอบรมด้วยนะ
ถ้ามาก็คงเต็มกันแล้ว
ครับ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้านะคะเป็นไงก็กดติดตามช่องทุบปัญญาด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วปัญญาจะอัปเดตเรื่อยๆนะเนี่ยถ้าใครไม่ติดตามไว้นะก็คือแบบพลาดมากนะ